นะครับที่สนใจนะครับตะกร้อไอตะกร้าสารนะครับเป็นกลุ่มแม่บ้านจากอำเภอพิบูลคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับไปที่ ทำบุญตรงไหนครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวบอก ทำบุญโรงทานผมใช่ไหม หรือว่าทำบุญกับทางวัด อ๋อทางวัดทำต่างหากขอบคุณแม่น้อยนะครับแม่น้อยอุดรนะครับนะสกิดข่าวเก้านะครับร่วมทำบุญโรงทานก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
คนจ้องพ่อใหญ่พ้นนั่น
ของลุงพลป้าแตนห้าร้อยบาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับขอให้แม่น้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับส่วนทำทางวัดของแม่น้อยบอกเดี๋ยวทำต่างหากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับแม่น้อยนะครับ
ผู้ใดเว้าไม้อยู่บนเด็กพ่อใหญ่พ้นครับ เราเว้าไม้อยู่บน
สกิดข่าวเก้านะครับฝากติดตามด้วยเด้อช่อง YouTube นะครับแม่น้อยนะครับเป็นคนอุดรธานีของเราเองนะครับ อ่า ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับแม่ครัวนะครับของวัดป่าแสงทองนะครับแล้วก็ สุภาพบุรุษนะครับชายฉกรรจ์นะครับที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ขึ้นไป ยกสำรับกับข้าวนะครับของพระคุณเจ้านะครับบนศาลาการประเรียนนะครับลงมาเพื่อที่จะนะครับทำความสะอาดแล้วก็จัดเตรียมสถานที่ให้กับพระคุณเจ้านะครับได้ลงปฏิโมกข์กันนะครับนะ ก็ ถ้าท่านใดที่ได้ยินแล้วนะครับก็รบกวนนะครับสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็แม่ครัว ของทางวัดป่าแสงทองนะครับได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะครับเก็บสำรับ นะครับอาหารต่างๆนะครับลงมาที่ครัวนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ของพ่ออะไรนะครับ พ่อวิชัยโพสีทองนะครับโรงทานไอศครีมนะครับหนึ่งถัง สาธุอนุโมทนาสาธุกับนะครับผู้ช่วยวิชัยนะครับพ่อสีทองนะครับโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อย
คนที่สองค่ะแซ่บบ่ คนที่สอง ยังหลายค่ะยังหลาย
มีมาน้ำหลายอยู่บุญนะ หน่อยมีมีมาน้ำหลายอยู่แก
โอ้แล้วเท่าเนาะ แซ่บบ่แซ่บแล้วค่ะแซ่บบ่แซ่บเด้อ ไอ้พ่อไอ้พ่อ เนื้อใส่อะไร เนื้อใส่อะไรบ้าง ใส่กระบัวย่าใส่กระบัวข้างล่าง โอ้ข้างล่างผิดหวังบ่ เกี๊ยวบ่ครับนะครับมาเลย ปรุงเลยครับปรุงเลยปรุงเลย เอาบ่เอาบ่ก๋วยเตี๋ยวบ่ ปรุงเลยครับเอาไหมครับ ใส่แล้วจ้า มีเยอะมีเยอะย่าชิมเลย
ว่าอันกลางงามสุด กลางกลางขาว โอ้ แบบนี้กูก็ไปอยู่น้ำเด้อ หลัง
ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาทักทายนะครับให้กำลังใจนะครับ ก็ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่เดินทางมาที่วัดป่าแสงทองนะครับร่วมทำบุญนะครับด้วยกันนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ นางวรดาแก้ว อามาศนะครับพร้อมครอบครัวนะครับโรงทานน้ำหวานนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับโรงทานนาง คุณแม่เนาะเรียกคุณแม่ได้เนาะนางวรดานะครับหรือคุณแม่วรดาแก้วอามาศนะครับพร้อมครอบครัวนะครับเป็นโรงทานน้ำหวานนะครับ แล้วก็โรงทาน นายพีระ รพีพัฒน์ เง่าพรหมินโอ้ตระกูลใหญ่บ่ครับเนี่ย ป้า ใจบุญใจท่าน ใจบุญสุดท่านกันเบิดนะครับตระกูลนี้เนาะ น่าจะเป็นตระกูลใหญ่เนาะ นะครับมีโรงทานของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เอ่ยชื่อตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับนะคุณแม่ลำเพยนะครับเง่าพรหมมินนะครับน่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเนาะ นะครับอ่าหรือ อ่าคุณด้วงนะครับชื่อเล่นเนาะแม่สมจิตถิ่นเมืองปักนะครับน้ำดื่มหกแพ็คนะครับถวายพระคุณเจ้านะครับสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับ นะคุณพ่อชาญ ท่าน ท่านวาปีนะครับถ้าอ่านผิดขอไปนะครับนะหรือว่ากำวาปีเนาะ ฮะฮะ ถำใช่ไหมครับแม่ขอบคุณครับคุณพ่อ ถำวาปีนะพ่อชาญถำวาปีนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มหกแพ็คนะครับถวายพระคุณเจ้าขออนุโมทนาสาธุกับ คุณพ่อชาญนะครับถำวาปีด้วยนะครับ คุณครูบุญเรืองรัตนพรหมนะครับพร้อมครอบครัวนะครับคุณจันเพ็ญ ทำบุญมานะครับคุณ ธัญญาพัฒน์นะครับธัญญาพัฒน์รัตนพรหมนะครับคุณประจวบ วรรณพรหมวรรณพรามหรือวรรณพรหมเนี่ย วรรณพรามนะครับวรรณพรามขออภัยนะครับคุณแม่บุญผาวรรณพรามนะครับนะ อันนี้นะครับถวายปัจจัยห้าร้อยบาทพร้อมน้ำดื่มสิบสองแพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมด้วยนะครับบริษัท กพิบูลทองโลจิสติกนะครับโลจิสติกนะครับจำกัดนะครับร่วมบุญนะครับ สองพัน บาทพร้อมหม่องบุญตานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับบริษัทกพิบูลทองโลจิสติกจำกัดนะครับ คุณครูรัตนามงคลแสนพร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มสิบแพ็คถวายพระคุณเจ้าขออนุโมทนาสาธุนะครับ คุณพ่อสุนทรพรหมสาลีพร้อมครอบครัวแม่กองศรีศรีสุขนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มสิบห้าแพ็คนะครับสปอนเซอร์อีกห้าลังนะครับอิชิตันสองลังนะครับน้ำอัดลมอีกสี่แพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุร่วมด้วยเช่นกันนะครับ โรงทาน หนา นาเพชรศรีใช่ไหมครับ นาเพชรศรีนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับโรงทานแม่นารีแม่แมวนะครับบ้าน คำว่าทองนะครับหมู่เจ็ดนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานด้วยนะครับ เพื่อนเขียนว่าจังหน่อยนะพ่อเนาะอ่านผิดอ่านถือก็ว่ากันนะพ่อเนาะ โรงทาน แม่หนาใช่ไหม แม่หนาเพชรศรีนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับแม่โอ้ยลืมแม่หนาพ่อแม่ ครับโอ้ หน้าตาเพื่อนมีบุญตัวแม่ โอ้ยสิมา สิมาแข่งแม่ได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวผมเป็นตะบุญได้ผม ผมเป็นตะบุญแม่ลองไปซิมมึงเลยเด้อผมก็จะซิมของแม่ที่กัน
ครับผม
นะ
ไม่แบบเต็ม อ่ะให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวค่ะไหม มันจะอันเนี้ย
แม่ภาวินีคำวิเศษพร้อมครอบครัวนะครับนำน้ำดื่มและเครื่องดื่มมาถวายพระคุณเจ้าสิบชุดนะครับขออนุโมทนาสาธุร่วมด้วยนะครับ แม่เดือนเนตรพรหมนะครับ นำน้ำดื่มและสปอนเซอร์นะครับเครื่องดื่ม มาถวายพระคุณเจ้าจำนวนห้าแพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับครอบครัวแม่ ชนะทพรนะครับศรีสวัยนะครับแม่ต้อยนำได้นำขนมเทียนนะครับขนมเทียนขนมแก้วนะครับมาถวายพระคุณเจ้านะครับฉันเพลด้วยขออนุโมทนาสาธุนะครับนะแล้วก็คณะครูนะครับโรงเรียนบ้านหนองแสงนะครับนำน้ำดื่มมาถวายพระคุณเจ้ายี่สิบสี่แพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมด้วยนะครับโรงทานแม่ถนอมแม่เจเรียมนะครับแม่นก แม่เจียมบ่อ่าโรงทานแม่ถนอมแม่เจียมนะครับแม่นกโรงทานน้ำชาและกาแฟนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับโรงทานหลวงพ่ออ่าของหลวงปู่หลวงปู่ลี
เดี๋ยวเราจะพา ไปดู
หลวงปู่ลีบ้าน พันดอนนะครับโรงทานตันเนตรอินทผลัมยังโมทนานะพ่อเนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นจะมาเพิ่นสิมาคิวสุดท้ายบ่พ่อ แสดงว่ายังไปตัดอินทผลัมอยู่ เออแสดงเพิ่นไปรอบมึงสวนอินทผลัมบ่แม่น้ำท่วมเพิ่นว่าไปเลาะเบิ่งซะก่อน นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานหลวงหลวงปู่ลีนะครับวัด พันดอนเนาะนะครับโรงทานผู้ใหญ่วิชัยบ้านโนนหินนะครับโรงทานกาแฟอันอันนี้อันนี้เล่าไปเล่ามาเนาะเพื่อให้นะครับทุกท่านได้เห็นว่าโรงทานแต่ละโรงทานมีอะไรบ้างนะครับจะได้พาบุตรหลานท่านไปนะครับทานโรงทานที่แสนอร่อยนะครับผมกะทิคันอ่านไปแล้วผมว่างไม่ผมกะทิไปเลาะเบิ่งคือกันนะอันใดมันแซ่บผมกะทิกินนะครับ ครับผมโอ้ทำไมห่อเนี่ยผมสิย่างไปเลาะสิไปขอเสียงเพื่อนพ่อ
อันนี้ของใครบ้างครับ
จะไปถามความรู้สึกเนาะโรงทานแต่ละท่านที่มากันนะครับ
อ๋อของป้าเหรอ
โอ้วันนี้หลายท่านโรงทานนะ
อันนี้เหรอฮะ อ๋อ
นับดูแล้วนะครับโรงทานเกือบจะสี่สิบโรงทานนะครับที่มาร่วมกันวันนี้ก็
ครบแล้วลงไหมฮะ ครบแล้วเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะเพราะว่า
ขอ นะครับ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณนะครับโรงทานทุกโรงทานที่ท่าน
เราจะดูคลิปต่อไปกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มีจิตที่เป็นกุศลนะครับ